ดูมวยหญิงกันต่อเลยครับคู่นี้ครับพิกัดห้าสิบหกกิโลกรัมครับสาวน้อยจากอิหร่านครับนี่คือเนจินชาฮินฟา วัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับจากค่ายสันติมวยไทยยิม
เปิดตัวออกมาแล้วครับ นี่คือไอคอนของวงการมวยหญิงณปัจจุบันครับ สาวสิงห์สอโสภิตครับนักรบสาวแห่งบางระจัน ต่อยมวยมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆครับสไตล์การชกดุดันอันตรายครับชมได้เลย
ดูไม่ดูนะครับดูนะครับอย่างที่เห็นแล้วครับโอ้โหทักทายแบบเจ็บๆนะครับเอาละครับตอกศอกครับอาวุธครบเครื่องกันแล้วครับทางด้านของสาวสิงห์สอโสภิตครับ วงนอกวงในนี่
Footwork ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับสองแข้งโอ้โหเหมือนจะจุกแล้วครับจุกแล้วครับตอนนี้ครับเนจินโดนพายุเข่าครับโอ้โห กรรมการต้องนับก่อนเลยครับ
โอ้กรรมการชัยยะต้องออกแรงนับเลยครับแต่ดูแล้วโอ้โหน่าจะไม่ไหวเลยครับจุกเลยครับทางด้านของเนจินครับ โอ้โหดูอาการครับกรรมการนับไปสิบเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับสาวสิงห์สอโสภิตครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเนจินชัยฟาไปได้แค่ยกแรกครับ
สาวสิงห์แล้วก็คว้าชัยได้ด้วยครับนี่ครับแข้งซ้ายครับโอ้โห โดนชายโครงซี่สุดท้ายครับจุกเลยครับเนจินชาฮินฟา
และจากนั้นครับแม่รับเข่าไปอีกชุดใหญ่ครับ แม่ก็ต้องเรียกว่าอาวุธนี้ออกไปแรงๆหนักๆทั้งนั้นครับและที่สำคัญครับเข้าเป้าสำคัญซะด้วยครับเจอเข้าไปนี่ก็หันหลังเลยครับทางด้านของเนจิน ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ล็อกได้คีบได้นี่ตีสะบัดเลยครับทางด้านสาวสิงห์ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยสาวสิงห์เนี่ยต่อยแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับสองแข้งโอ้โหเหมือนจะจุกแล้วครับจุกแล้วครับตอนนี้ครับเนจินโดนพายุเข่าครับโอ้โห กรรมการต้องนับก่อนเลยครับ
โอ้กรรมการชัยยะต้องออกแรงนับเลยครับแต่ดูแล้วโอ้โหน่าจะไม่ไหวเลยครับจุกเลยครับทางด้านของเนจินครับ โอ้โหดูอาการครับกรรมการนับไปสิบเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับสาวสิงห์สอโสภิตครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเนจินชัยฟาไปได้แค่ยกแรกครับ
สาวสิงห์แล้วก็คว้าชัยได้ด้วยครับนี่ครับแข้งซ้ายครับโอ้โห โดนชายโครงซี่สุดท้ายครับจุกเลยครับเนจินชาฮินฟา
และจากนั้นครับแม่รับเข่าไปอีกชุดใหญ่ครับ แม่ก็ต้องเรียกว่าอาวุธนี้ออกไปแรงๆหนักๆทั้งนั้นครับและที่สำคัญครับเข้าเป้าสำคัญซะด้วยครับเจอเข้าไปนี่ก็หันหลังเลยครับทางด้านของเนจิน ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ล็อกได้คีบได้นี่ตีสะบัดเลยครับทางด้านสาวสิงห์ครับ
เดี๋ยว
สิงห์ซาโซพี
Muay Hardcore มวยมันพันดุ